ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย มันบุรุษไม่มีหัว
เหมือน
เนี่ยต้องจัดการ
อืม จุดเลยจุดเลย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วกว่าจะทันโอ้ยมัวแต่ไปรับพลัง ต้องไปรับพลังกับพรรคพวกโอ้ยกับญาติพี่น้องรับพลังมาอืออืออือ
ทำอะไรอยู่พี่กุ๊ก
คันนะสิคะให้ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูสิ
อุ้ยชุดเหมือน ช่วงเทศกาลนี่หรือเปล่าอะ
เทศกาลลอยกระทง
ใช่ที่ไหนเล่าเทศกาลตรุษจีนไง
ตรุษจีนเอ้ยเราอะไม่ใช่คนจีนซะหน่อยดูสิหน้าออกจะฝรั่งขนาดเนี้ย
อืม ฝรั่งเลยหน้าเหมือนหมวยพี่กุ๊ก
เฮ้ยเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยข้างนอกเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเสียงแปลกๆอะ
เสียงเหมือน ผีจีนเหรอ
เฮ้ย
มีคนเปิดเพลงจีนเหรอ
ใช่และใครไล่คาถาเลยหรือเปล่าอะ
เฮ้ยมีคนไล่อะไรอยู่ข้างนอกเฮ้ยไม่ได้การเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยแล้วแม่สุดโหดก็ให้แต่งตัวเป็นคนจีนแบบนี้
น่าสิ
หรือว่าจะมีผีจีนมา
เฮ้ย
เฮ้ยรีบไปดูดีกว่า
อืม
อะไรอ่ะ อ้าวนั่นแม่นี่ ทำไมแม่ทำท่าแปลกๆอ่ะ เฮ้ยไปดูดีกว่า แม่ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรทำอะไรอ่ะ
รับพลัง พลังจันทรา
พลัง พลังจันทราเฮ้ย
นกกระเรียง
เฮ้ยวันวันนี้มันวันตรุษจีนเหรอคะ
เอ้า วันสำคัญแบบนี้ไม่รู้ได้ไงไม่งั้นจะให้แต่งตัวเหรอลูกดูสิเตรียมหมดแล้ว
เฮ้ย
เร็วๆไปไหนมาเนี่ย
เฮ้ยแต่นี่มันค่ำแล้วนะคะเขาให้จัดของอะไรเงี้ยตอนค่ำเหรอ
เขาให้จัดตอนเช้าดิพี่กุ๊กและตอนบ่ายอะถึงเย็นเขาให้จุดประทัดไล่สิ่งชั่วร้ายไล่วิญญาณนะพี่กุ๊ก
อ๋อแต่ตอนนี้มันมืดแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่ช่วงเวลาไหนก็เป็นช่วงเวลาดีทั้งนั้นเข้าใจไหม ช่วงเวลาสะดวก
อ๋ออ๋อมีช่วงเวลาสะดวกด้วย
อืม อืมเชื่อแม่
อ๋ออ๋อแล้วงั้นขอยืมกินส้มหน่อยนะคะ
นี่ มันได้ที่ไหน วันนี้วันสำคัญ ต้องเอาไว้ไหว้เจ้า เดี๋ยวตีเลยอืม
แล้วจะกูกูทำอะไรอะคะ
อะอะไรก็ทำเสร็จละวุ่นวายขนาดนี้นู่น เอาไป เอาช่วยเผาให้แม่หน่อยสิ
เผาเหรอ
ดีๆนะอย่าให้เหมือนปีที่แล้วล่ะ วิ่งหนีกันทั้งบ้านน่ะ
อืมโอเคค่ะเผา
รีบๆไปไปไป
โอเคโอเค
เดี๋ยวอืมเหลือเวลาอีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาลำรับพลังจันทราอีกรอบนึงโอ้เข้าบ้านก่อนแล้วกัน
เราต้องเผา ว้าวเผาเงิน
อืม อืม
แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ เสื้อผ้า
โอ้ย
ใช่ไหม
อืม
มีเงินมีเสื้อผ้าอุ้ยมีทองด้วย นี่ อะไรนะแยะ นี่ ทองคำแท่ง
โอ้ย
โอ้ นี่ เอาทองคำแท่งมาวางเลย
เขาเผาไปทำไมอะพี่กุ๊กกุ๊ก
ก็ เผาเหรอ
อืม
ก็ให้บรรพบุรุษที่อยู่บนสวรรค์มั้งคะ
เอาไปใช้หลังความตายเหรอ
ใช่
อืม
นี่ เดี๋ยวเราก็แกะนี่ออกมาโอ้ นี่มีทองแล้วก็เสื้อผ้า เนี่ยนะ
เอ้าแล้วไม่เผากางเกงนะพี่กุ๊ก
เผากางเกงเหรอ
เออบรรพบุรุษไม่มีกางเกงใส่ใส่แต่เสื้อ
เฮ้ยนั่นน่ะดิ นี่อะไรอ่ะ โอ้นี่ไงกางเก
อ๋อ
ง นี่โอ้ โหกางเกงอย่างนี้บาดตูดเลยนะ
โอ้ย ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวใหญ่ซะด้วย
แล้วกางเกงในอะพี่กุ๊ก
ไม่มี
มันเป็นไส้เลื่อนได้นะน่ะ
โอ้ยอ่ะเราเผาดีกว่า
อืม
เอาเอาแค่นี้ก่อนนะ อืม อืมโอเค
โอ้พี่เห็นคนอื่นนะพี่กุ๊ก
อะไรคะ
เขาเผาบ้านเผาคอนโดให้เลยพี่กุ๊ก
ธรรมดาไป
อืม
เราอะต้องเผานี่
รถถัง
ใช่
เขาจะไปสู้รบกับใครพี่กุ๊ก
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาซื้อรถถังเรือดำน้ำกันแล้วแต่เรือดำน้ำหาซื้อไม่ได้ก็เลยหาซื้อรถถังมาแทน
อุ้ย
เผาเลย อะไร
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว Now burn baby burn โอ้เจนโอ้โอ้ว้า ว้า ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถถัง
รถถังรถถังระเบิดแล้วรถถังระเบิด
เฮ้ย รถถังมาพบรุษพี่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ได้ยินเสียงเหมือน บรรพบุรุษมารับของหรือเปล่าพี่กุ๊กกุ๊ก ดีหรือเปล่าอ่ะ
จริงด้วยได้ยินเสียงเหมือน
อืม
กระดิ่งของสวงสวรรค์
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
มัน อยู่ หลังกำแพงนะพี่กุ๊กกุ๊ก
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ย เคยแต่นักร้องหลังกำแพงตอนเนี้ยเป็นบรรพบุรุษหลังกำแพงเลยเหรอ
อืม ลองดูสิพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยแสดงว่าตอนที่เราเผาอ่ะเขาได้รับของเรียบร้อย
เอออาจจะเป็นคุณปู่ทวด
เฮ้ย
ก็ได้เออ
จริงด้วย ไปได้ดูเลย เฮ้ย บรรพบุรุษมาจริงด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่บรรพบุรุษแปลกๆแฮะ
ไหน
ใส่ชุด จีนสีแดง
อืม
โอ้ยปั่นจักรยานด้วยอะสงสัยปีที่แล้วเราเผาจักรยานไปให้
เฮ้ย อืมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอขยี้ตาดูชัดๆก่อน
อ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะ
เขาไม่มีตรงเนี้ย
เฮ้ย เหมือน
บรรพบุรุษไม่มีหัว
ไม่น่าใช่บรรพบุรุษด้วยกุ๊กน่าจะเป็น วิญญาณปีศาจ สัมภเวสีที่เขาบอกว่าจะออกมาช่วงตรุษจีนนะพี่กุ๊ก
เฮ้ย หรือว่าที่เขาเตือนไว้ว่าห้าม เผาตอนกลางคืนจะเป็นเรื่องจริง
ก็เนี่ยเรายิ่งเผาทรัพย์สินของมีค่าไปด้วยเขาก็มาเอาสิพี่กุ๊ก
เฮ้ยทำยังไงดีอะทำยังไงดีเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ยินว่าประทัดตรุษจีนน่ะเขาเอาไว้ไล่ผีปีศาจ
ประทัดตรุษจีน
เพราะเขาไม่ใช่บรรพบุรุษไงพี่กุ๊ก
เออประทัดตรุษจีนกำจัดผีหัวขาด
เออ จัดการเลย
เฮ้ย
A few moments later.
เฮ้ยได้แล้วยังได้ยัง
นี่ค่ะประทัดสีแดงขับไล่ความชั่วร้ายวันตรุษจีน
อืม นี่ประทัดตรุษจีนพอดีเลย
ใช่ ดีนะที่แม่เตรียมของไว้อะ
เฮ้ย
เนี่ยต้องจัดการ
อืม จบเลยจบเลย เฮ้ย เฮ้ยแถวนี้แหละพี่กุ๊กกุ๊กเมื่อกี้
โอ๊ย panda
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังอันตรายนะ panda
ไม่เห็นจะมีใครเลยนี่
panda เห็นใครไหมฮะ
เฮ้ย คุณ panda ตื่นเต้นด้วยเลยอะ
ฮะอ๋อนั่นน่ะสิ
ว่าแต่
แล้วเมื่อกี้เขาปั่นจักรยานหายไปเลยอะ
เออ มีอะไรอยู่เปล่าแถวเนี้ย รู้แต่ตาฝาดด้วยกุ๊กกุ๊ก
อ๋อนั่นน่ะสิหรือว่าจะตาฝาดทุกคนทุกคนเห็นว่าพี่กุ๊กตาฝาดหรือเป็นผีหัวขาดจริงๆช่วยทีคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเตะใส่อะไรอะ
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย
นี่มัน
เฮ้ย เหมือนที่เห็นตรง จักรยานเมื่อกี้เลยพี่กุ๊ก
นี่มันกระดิ่งกุ้งกิ้งตรงจักรยานเมื่อกี้นี่
เฮ้ย
แสดงว่าเราไม่ได้ตาฝาด
แสดงว่าไอ้ที่เราเห็นน่ะคือของจริงพี่กุ๊ก
นั่นน่ะสิ แสดงว่าเมื่อกี้คือผีหัวขาดวันตรุษจีนจริงๆแล้วเราก็ไล่ประทัดไล่ตรุษจีน
นั่นน่ะสิ เออ แล้ว
ประทัดวันตรุษจีนสามารถไล่ผีได้
เขาจะแค้นหรือเปล่าอ่ะ
นั่นน่ะสิรีบๆ
เฮ้ยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย